อัปเดตรถดำนาเข้าใหม่ครับ บริษัทภะกาดะเทรดดิ้งจำกัด นำเข้ารถดำนาจากประเทศญี่ปุ่นโดยตรง รถดำนายังไม่เคยผ่านการใช้งานในประเทศไทย ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถดำนาบริษัทภะกาดะเทรดดิ้ง นำเข้ารถดำนาหลายรุ่นหลายยี่ห้อ ให้ลูกค้าได้เลือกชมและจับจองเป็นเจ้าของแล้ววันนี้ ไม่ว่าจะเป็นคูโบต้ายันมาอิเซกิ มิตซูบิชิ ทางบริษัทภะกาดะเทรดดิ้งจำกัด เราจำหน่ายในราคาที่ลูกค้าสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้ครับ ทางบริษัทภะกาดะเทรดดิ้งตรวจเช็คระบบรอบคันให้ฟรี เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่หมดทุกจุดล้างทำความสะอาดหัวปักดำ เปลี่ยนไหล่ที่ชำรุดให้ใหม่หมดครับ พร้อมแปลภาษาไทย พร้อมใช้งานได้เลยครับ ระบบเดิมๆไม่มีการดัดแปลง ไม่ว่าจะเป็นระบบเซ็นเซอร์แจ้งเตือนต่างๆ ระบบออโต้กล่องไฟใช้งานได้ครบ ระบบฉีดน้ำมันหล่อลื่น ระบบไฟสัญญาณไฟส่องสว่าง มั่นใจได้เลยว่ารถของท่านใช้งานได้ก่อนออกจากบริษัท บริษัทจัดส่งทั่วประเทศ ลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าสามารถทักมาสอบถามทางเพจ Facebook ได้เลยครับ หรือติดต่อโดยตรงที่เบอร์โทร 0816149462 คุณภนิดา และเบอร์โทร 0809419799 แอดมินเพจ บริษัทตั้งอยู่ตำบลปลายนาอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี เปิดบริการวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา 2 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook และกดติดตาม TikTok บริษัทภะกาดะเทรดดิ้ง และทางช่อง YouTube คุณภนิดาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ